ถ้าพูดถึงชื่อเรย์ ดาลิโอ หลายคนคงนึกถึงหนังสือ Principles ที่โด่งดังไปทั่วโลก หรือไม่ก็ภาพของ Bridgewater Associates กองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาคือตำนานที่ยังมีชีวิตในวงการการลงทุน แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังหลักการใช้ชีวิตที่ใครๆ ก็รู้จักเนี่ย มันมีกลไกการลงทุนที่ทรงพลังมากๆ ซ่อนอยู่ ก็เนี่ยแหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือหลักการใช้ชีวิตเนี่ย โอ้โหเขาเปิดเผยให้คนทั้งโลกรู้เลย แต่กลยุทธ์การลงทุนจริง ๆ ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมหาศาลขนาดนี้ กลับกลายเป็นเรื่องที่แบบมีคนรู้จริง ๆ น้อยมาก และความลับที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัส Investment Machine หรือกลไกการลงทุนที่ทำให้ชื่อของเรย์ ดาลิโอถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมากัน โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องพอร์ตการลงทุนแบบเจาะลึกนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน ที่รากฐานความคิดของเขาเลย เพราะว่าปรัชญานี่แหละครับ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกอย่างจริง ๆ ทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็แน่นอนการลงทุนด้วย ปรัชญาที่ว่านี้ดาลิโอเขาเรียกว่า hyper realism ครับ ถ้าจะให้แปลง่ายๆ ก็คือ สัจจนิยมสุดขั้วเลย มันคือการมองความจริงให้เป็นอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่แบบที่เราอยากให้มันเป็น เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะรับมือกับมัน แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการให้ได้ดีที่สุด ซึ่งไอเดียนี้แหละครับ คือรากฐานของทุกอย่างเลย และจากปรัชญานี้เอง มันก็แตกออกมาเป็นกระบวนการ 5 ขั้นตอนที่โด่งดังมากของเขา ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเป็นเครื่องยนต์ที่เขาใช้ขับเคลื่อนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเจอวิกฤตขาดทุนหนักๆ หรือกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ก็ตาม กระบวนการก็คือ ตั้งเป้าให้ชัด เจอปัญหาแล้วอย่าทน วิเคราะห์ให้ลึกถึงต้นตอจริง ๆ ออกแบบแผนเพื่อแก้ที่ต้นตอ แล้วก็ลุยทำมันให้จบ มันคือลูปของการเรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือดาลิโอเขามองกระบวนการนี้เหมือนกับการสร้างเครื่องจักรหรือ machine ขึ้นมาตัวหนึ่งเลยครับ คือเรามีเป้าหมายเป็น Input ป้อนเข้าไปในเครื่องจักรนี้ หน้าที่ของเราก็คือต้องออกแบบเครื่องจักร แล้วก็หาคนที่ใช่มาเดินเครื่อง เพื่อให้มันสร้างผลลัพธ์หรือ outcome ออกมา แล้วที่สำคัญคือเราต้องเอาผลลัพธ์นั้นอะกลับมาเทียบกับเป้าหมายตั้งต้นตลอดเวลา เพื่อดูว่าต้องปรับปรุงเครื่องจักรตรงไหน มันเป็น feedback loop ที่ทำให้ระบบดีขึ้นเรื่อยๆครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจปรัชญาที่เป็นแกนหลักของตัวบุคคลแล้ว ทีนี้เรามาขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น ไปดูมุมมองระดับ macro ของดาลิโอกันบ้าง ว่าเขามองประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกยังไง หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือดาลิโอเขาไม่เชื่อว่าประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นแบบสุ่มๆ แต่เขาเชื่อว่ามันเคลื่อนที่เป็นวัฏจักร หรือ cycle ที่มีรูปแบบซ้ำๆในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการรุ่งเรืองและล่มสลายของมหาอำนาจ วัฏจักรหนี้สิน หรือแม้แต่มูลค่าของเงินตรา สำหรับนักลงทุนแล้ว การเข้าใจเรื่องนี้มันเหมือนกับเรามีแผนที่อยู่ในมือเลย ดูแผนภาพนี้สิครับ มันจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ดาลิโอเขาชี้ให้เห็นว่าวัฏจักรของระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order เนี่ย พอมันดำเนินไปสักพัก มันมักจะตามมาด้วยวิกฤตหนี้สิน แล้วก็เกิดความขัดแย้งภายในประเทศ บางครั้งก็บานปลายไปเป็นสงคราม แล้วท้ายที่สุด เหตุการณ์เหล่านี้ก็จะนำไปสู่การจัดระเบียบโลกใหม่อีกครั้ง แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วนี่คือตัวอย่างของจริงที่ชัดเจนมากๆครับ วัฏจักรของสกุลเงินสำรองของโลก จากยุคทองของเงินกิลเดอร์ของดัตช์มาสู่ยุคของเงินปอนด์ของอังกฤษ แล้วก็มาถึงยุคดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบัน การมองภาพที่ยาวมากๆแบบนี้ มันบอกเราอย่างหนึ่งเลยว่า ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไปจริง ๆ และการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ คือสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุด ทีนี้พอเราเห็นภาพใหญ่ทางประวัติศาสตร์ที่เขามองแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้เป็นกลยุทธ์การลงทุนจริง ๆ ได้ยังไงทำยังไงถึงจะสร้างพอร์ตที่มันทนทานต่อทุกสภาวะได้ และนี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ดาลิโอเขาไม่ได้พยายามจะทำนายอนาคต แต่เขาพยายามจะสร้างความทนทานขึ้นมาแทน หัวใจของปรัชญาที่เรียกว่า all weather หรือพอร์ตทุกสภาวะอากาศเนี่ย ก็คือการสร้างพอร์ตที่พร้อมรับมือกับทุกความเป็นไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เขาแบ่งสภาวะเศรษฐกิจออกเป็น 4 ฤดูกาลครับ ง่ายๆเลยก็คือ 1. เศรษฐกิจโตเร็ว 2. เศรษฐกิจโตช้า 3. เงินเฟ้อสูง และ 4. เงินเฟ้อต่ำ ซึ่งในแต่ละฤดูเนี่ยมันก็จะมีสินทรัพย์บางประเภทที่ทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษ อย่างเช่นหุ้น ก็จะชอบช่วงที่เศรษฐกิจโตเร็วๆ ส่วนพันธบัตรก็จะเด่นขึ้นมาตอนเศรษฐกิจชะลอตัว การเข้าใจ dynamic ตรงนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยของการสร้างพอร์ตที่สมดุล พอเราเข้าใจทฤษฎีสี่ฤดูแล้ว ก็ถึงเวลามาดูของจริงกันแล้วครับ พิมพ์เขียวของพอร์ต All Weather ที่โด่งดังไปทั่วโลก และนี่คือหน้าตาของพอร์ต All Weather ครับ แต่หัวใจสำคัญของมันนะ ไม่ใช่การแบ่งเงินให้เท่า ๆกันนะครับ แต่เป็นการแบ่งความเสี่ยงให้มันสมดุลกัน หรือที่เขาเรียกกันว่า risk parity ลองสังเกตสัดส่วนดูนะครับ พันธบัตรระยะยาวเนี่ยใส่ไปตั้ง 40%เลย เพื่ออะไร ก็เพื่อไป balance ความเสี่ยงของหุ้นที่มีอยู่ 30%ตามด้วยพันธบัตรระยะกลางอีก 15%เพื่อความนิ่ง และสุดท้ายก็คือทองคำกับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างละ 7.5%เอาไว้กันเหนียวเรื่องเงินเฟ้อ พอจัดพอร์ตแบบนี้ปุ๊บ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเจอฤดูไหน มันจะมีสินทรัพย์บางตัวที่คอยทำงานและช่วยพยุงพอร์ตของเราไว้เสมอ และสุดท้ายนะครับ เรามาสรุปหัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดทั้งหมดของเรย์ ดาลิโอกัน ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ความอัจฉริยะของดาลิโอเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาทำนายอนาคตได้แม่นยำแค่ไหน แต่อยู่ที่ความสามารถในการออกแบบระบบที่มันแข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งจนแทบไม่ต้องพึ่งพาการทำนายเลยด้วยซ้ำ เป้าหมายก็คือการสร้างพอร์ตที่เป็นกลางต่อตลาด ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง พอร์ตก็ยังไปต่อได้ และนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ คือแทนที่เราจะมัวแต่ถามว่า เอ๊ะ อนาคตจะเป็นยังไง บางทีคำถามที่มันทรงพลังกว่า อาจจะเป็น เราจะสร้างระบบที่แข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงได้ยังไง และนี่ก็คือบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดจากกลไกการลงทุนของเรย์ ดาลิโอครับ